ข้อเท้าแพลงนะคะ หรือว่า ankle sprain เป็นการบาดเจ็บของเนื้อเยื่อบริเวณรอบข้อเท้าอย่างเฉียบพลัน หรือเราเรียกว่า acute injury เกิดจากการบิดหมุนของข้อเท้าอย่างเร็ว รุนแรงค่ะ ส่งผลให้เนื้อเยื่อบริเวณรอบๆข้อเท้านะคะ เกิดการบาดเจ็บแล้วก็อักเสบ ปัจจัยเสี่ยงแล้วก็สาเหตุที่เกิดขึ้นได้บ่อยหลักๆเลยนะเกิดจากอุบัติเหตุ เช่น การลื่นล้ม การเล่นกีฬา 2. การสวมรองเท้าที่มีขนาดไม่พอดีค่ะ จะสูงเกินไป ส้นหนาเกินไป หรือว่าขนาดไม่พอดีกับเท้านั่นเองค่ะ 4. ในกลุ่มผู้สูงอายุนะคะ จะมีอาการข้อเท้าพลิกข้อเท้าแพลงได้ง่าย รู้ไหมคะว่าข้อเท้าแพลงเนี่ยก็มีความรุนแรงแต่ละระดับต่างกันไป จะมีทั้งหมด 3 ระดับค่ะที่ 1 จะมีการยืดของเส้นเอ็นเนี่ยเพียงเล็กน้อย ซึ่งอาจจะมีอาการบวม มีปวด แต่ยังสามารถลงน้ำหนักได้ค่ะ และมักจะหายไปเองปกติภายในระยะเวลา 2 สัปดาห์ระดับที่ 2 ค่ะ มีการฉีกขาดของเส้นเอ็นเพียงบางส่วน ในกลุ่มนี้นะคะ จะมีอาการปวดและก็บวมเนี่ยค่อนข้างมากกว่าระดับที่ 1 ค่ะซึ่งเจ้าอาการปวดและก็บวมมากนะคะ จะทำให้การเดินลงน้ำหนักเนี่ยไม่ค่อยดีว่ามันจะหายไปได้เองภายในระยะเวลา 4-6 สัปดาห์ค่ะ และสุดท้ายนะคะ ระดับที่ 3 จะเป็นระดับที่รุนแรงที่สุดเลยค่ะ ก็คือจะมีการฉีกขาดของเส้นเอ็นบริเวณข้อเท้าเนี่ยนะคะทั้งหมด อาการหลักๆนะคะ จะไม่สามารถเดินลงน้ำหนักได้ ปวดมาก ข้อเท้าบวมมาก จะต้องใช้เวลาในการรักษานะคะ 6-10 เดือนค่ะสำหรับการรักษาแล้วก็การฟื้นฟูในทางกายภาพบำบัดของเรานะคะ เราก็จะใช้เจ้าตัวเลเซอร์กำลังสูงค่ะในการซ่อมแซมเนื้อเยื่อที่ฉีกขาดค่ะ เครื่องอัลตราซาวด์ลดอาการบวมอาการอักเสบ การประคบเย็นหรือว่า cold pack ลดบวม ลดอาการอักเสบ สุดท้ายนะคะ therapeutic exercise หรือว่าการออกกำลังกายเพิ่มความมั่นคง หรือว่าความสมดุลของเจ้าตัวเนื้อเยื่อแล้วก็กล้ามเนื้อบริเวณโดยรอบค่ะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ และคอมเมนต์ใต้โพสต์ได้นะคะ บ๊ายบาย